สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ Weemon Bansuon ก็มาหาอยู่หากินอีกแล้วจ้า อันนี้ จะมาลุ้นหา หอยชักตีนจ้ะ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกทีถ้าเจอแหล่งอาหารแล้ว ปากพูดตาจะลอกแลกแล้วก็พูดมั่วพูดตัวนะคะพูดจะจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกจะพยายาม พูดให้เข้าใจกันนะคะ ทนฟังหน่อยนะคะทุกคนนี่จ้ะ แหล่งอาหารน้ำลดจ้ะ มาค่ะ มาถึงก็ประเดิมเลยค่ะ แต่ไม่ใช่หอยชักตีนนะคะเป็นหอยอะไรเดี๋ยวจะพามาดูจ้ะ นี่จ้ะทุกคน คู่เลยโอ้เดี๋ยวเดินเดี๋ยววิ่งหนี นี่จ้ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน หอยแครงค่ะนี่เขากำลังออก มาเดินจ้ะ กระดึบกระดึบ ตัวกำลังงามเลยจ้ะ ไม่ได้เอาคาดมาด้วยนั่นอีกตัวจ้ะ นี่เขาก็จะลงน่าจะคลานลงตามน้ำเพราะว่าน้ำลงจ้ะนี่อีกตัวนึงนี่ก็ตัวงามๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวลองเอามือคุยๆสิจะมีไหม ไม่มีถ้าไม่เห็นก็ ถ้าไม่เห็นรอยก็จะไม่งมหาเนอะจ้ะมันจะเสียเวลาปูม้าตายไหมหนอ นี่จ้ะปูม้า ตายสงสัยติดอวนเลยจ้ะ นี่หอยอะไรเอ่ย ชีวิตไหมหนออ๋อชีวิตจ้ะ ลมแรงค่ะทุกคน บางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ น้ำใสๆ น้ำใส วันนี้ธรรมดาคิดว่าหอยชักตีนจะขึ้นเยอะนะคะแต่ มาถึงเนี่ย เงียบเลยค่ะแต่ก็มีคนหาอยู่นะคะก็เลยหา หอยดาวก่อนจ้ะเนี่ย หรือว่าเขายังไม่ขึ้นก็ไม่รู้ นี่จ้ะหอยดาว คนก็เริ่มมาเยอะจ้ะแต่ไม่รู้ว่าเขาเดินมาเล่นกันหรือเปล่า เราจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะคะ หาหอยดาวไปก่อนจ้ะ นี่ล่ะอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่นี่ อันนี้ตัวเล็กไม่เอาจ้ะ เดินไปเตะไป อุปกรณ์ใส่ค่ะ ตัวใหญ่เลยจ้ะ ลงปิดหรือเดินแล้วนี่ อันนี้เด้เห็นรอยนิดๆอยู่ไหม โอ้ตัวเล็กขอโทษจ้ะ อันนี้ก็ทางนะคะ ทาง เดี๋ยว อย่างนี้เอาจ้ะ โอเค หาต่อจ้ะตาสอดส่งนะคะ นี่โอ้ยเห็นเงา เห็นนะคะทุกคนนี่ ทางเขาจะทาง นี่ ตัวสวยๆเลยจ้ะ โอ้ยเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่ายังหาหอยชักตีนไม่ค่อยได้หรอกอะหาหอยดาวแทน สวยๆจ้าสวย ไซส์สวยๆเลยจ้ะ นู่น จ้ะ ทางเขาเดินนะคะ เดินแล้วก็จะมา วนอยู่ตรงนี้จ้ะ บางทีก็มีสองตัว ไม่ใช่ มีทางเยอะอยู่จ้ะ ทางใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ จ้ะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ นู่นจ้าทาง ถ้าเกิดว่าเขาไม่โหมขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะบางตัวก็อยู่ในดินก็มีค่ะยังไม่ขึ้นมายังไม่ชัยชนแบบนี้ โอ้ยตัวใหญ่เลยค่ะดู เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนจ้ะ เต็มมือละ ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน อุปกรณ์ <laughs> ของแง้มใส่ก่อนนะคะ มาจ้ะ ตามต่อนะคะนี่ โรยนะคะโรยนี่จ้ะ อุ้ยตัว สวยมากค่ะ นี่หอยอะไรหนอ อ๋อหอยเดือนเนาะ น่าจะชื่อหอยเดือนค่ะ เนี่ยก็ มีคนเมียนมาเขาเก็บไปกินนะคะแบบนี้ แบนแต่แรกแต่ไม่มีเนื้อ หอยเดือน หอยอะไรเนี่ย อ๋อหอยจอบจ้ะนี่หอยจอบ นี่ได้หอยนี้ตัวนึงนะ หาต่อค่ะ ชีวิตไหมเนาะ ไม่มี กระถางจ้ะ ไหนแล้วบัดนี้ ไม่มีทางจ้ะทาง ตามทาง ไหนเนาะ นี่จ้ะ เห็นแล้วนี่ นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ หอยเชลล์ค่ะนี่หอยเชลล์ เอาก็ได้ตัวหนึ่ง นี่จ้ะทุกคน อันนี้หารอบสองจ้ะ นี่วันที่สอง น่าจะ2 กิโลนะ นี่ หอยชักตีนจ้ะ กับหอยดาวนิดนึง นี่จ้ะ ได้กะละมังหนึ่งพอดี อันนี้เป็น บางคนเขาเรียกหอยกระจก หรือหอยเดือน แบน วันนี้ก็เห็นคนเขาหาอยู่นะคะ ถามหาอยู่ แบนอย่างเงี้ยจะมีเนื้อไหมลองเอามาตัวหนึ่งจ้ะลองมาชิมตัว เนื้อตรงไหนเนาะป่ะนี่ นี่แบน แบนแต่แรกแต่ นี่หอยเชลล์จ้ะ แล้วก็ หอยดาวเหมือนเดิมจ้ะ